สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรมะแมช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกห้า นะครับ มาดูในแง่ของการงาน การเงิน ความรัก รวมถึงบทสรุปของชาวแพะในช่วงเวลานี้กันเลยนะครับ เรื่องจิตใจของชาวปีมะแมนะครับ ชาวแพะในช่วงเวลานี้นะครับ จิตใจของคุณนั้นนะครับ ชอบในงานบริการ ทำมาค้าขายนะครับ พูดจาเพราะออกมาจากใจนะครับ แต่มักจะขี้หลงขี้ลืมได้โดยง่ายในช่วง ในมุมความรักมุมหัวใจสำหรับชาวปีมะแม ชาวปีแพะในช่วงนี้ แม้ดูเหมือนจะไม่ค่อยดี คู่รักเหมือนไม่ค่อยสนใจคุณ ไม่แยแสคุณนักนะครับ มัวไปสังสรรค์ยุ่งกับเพื่อนฝูง ยุ่งกับงาน มากกว่าเอาใจใส่คุณนั่นเองนะครับ ยุ่งเรื่องชาวบ้านชาวช่อง จนบางครั้งเนี่ยลืมเรื่องสำคัญไปนั่นเองนะครับ ก็คืออาจจะลืมเรื่องของอาหารการอาหารจานโปรดของพวกคุณนะครับ ลืมทำการบ้านนะครับ วันสำคัญของพวกคุณ หรือนัดไม่เป็นนัดนะครับ ลืมมาตามนัดเป็นต้นนะครับ อย่างนี้ มันน่าให้อภัยหรือเปล่านะครับ แล้วแต่จะพิจารณานะครับ สรุปความรักเรื่องเพื่อนไม่เคยลืมนะครับรักเพื่อนแต่เรื่องเรื่องของพวกเราของคู่ของเราเนี่ยดันลืมซะงั้นนะครับ อย่างนี้ มันต้องบอกว่าน่าน้อยใจเสียจริงๆนะครับ กับความที่หลงที่ลืมในรายละเอียดสำคัญสำคัญของความรักนั่นเอง ในมุมการงานนะครับ การงานสำหรับชาวปีแพะในช่วงนี้ ถือว่าการงานดีมากๆนะครับ ประสบความสำเร็จสูง ในธุรกิจที่มักจะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้กับคนอื่นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาพื้นฐานเล็กๆน้อยๆทางการเงิน เช่นธุรกิจสินเชื่อรายย่อยๆทำนองนี้นั่นเอง มาดูในมุมของการเงินเงินเงินทองทองของสำหรับชาวปีนักษัตรมะแมกันบ้างนะครับ สิ่งที่ต้องระวังทางการเงินสำหรับชาวปีแพะในช่วงนี้ก็คือระวังถูกล่อลวงทางการเงิน เช่นแบงค์ปลอมนะครับ มีคนเอาแบงค์ปลอมมาให้ซื้อของเนี่ยเราไม่ทันสังเกตเราก็ชี้ช้ำสิครับ หรืออาจจะถูกโกงในด้านการชวนลงทุน นั้นคุณจะต้องท่องในใจไว้นะครับว่าของถูกของดีของฟรีไม่มีในโลกนะครับ อยากได้ดีสติและเก็บออมให้เป็นอีกด้วยนะครับ จะลงทุนอะไรก็ตามนะครับ ต้องรอบคอบดูให้ถ้วนถี่นั่นเอง ข้อสัญญาเนี่ยต้องรัดกุมและปัจจัยสำคัญต่างๆเนี่ยคุณต้องเข้าใจในรายละเอียดเป็นอย่างดีอีกด้วย และอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาคุณตื่นเต้นนะครับมักจะเกิดอาการประหม่านะครับ ฉะนั้นก็ต้องควบคุมอาการประหม่าให้ดีนะครับ จงอย่าตื่นเต้นโดยใช้เหตุนั่นเอง บทสรุปสถานการณ์ของชาวแพะในช่วงเวลานี้นะครับ เปรียบเลยเสมือนว่าแพะสายตาฝ้าฟาง หากินอดอดอยากนะครับ ทำราชการก็พอปานกลาง ทำเกษตรนี่ก็ปานกลางนะครับ หรืองานเอกชนเนี่ยก็ประคองตัวได้นั่นเอง วิธีเสริมดวงนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรมะแมในช่วงนี้นะครับ เมื่อคุณพบว่ามีอะไรบางอย่างติดติดขัดๆเยอะนะครับ ให้สวดมนต์คาถา พาหุงมหากานะครับ แค่นี้ก็ทำให้ชีวิตคุณดีมากขึ้นนะครับ รวมถึงมีความสุขและความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อุปสรรคน้อยลงอีกด้วย ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรมะแมช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกห้า นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ